อ่ะตอนนี้จะพาไปดักแห้วนะครับ นี่ครับ กับบรรยากาศเย็นๆ นะครับ ที่ดักแห้ว อยู่กรุงเทพครับ บรรยากาศ รอบนอก
วันไหนมันมักลิ้นอยู่เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
แล้วไปอีก
เดี๋ยววันนี้บ่
แล้วไปอีก มันต้องบังๆคนอย่างน้อยนี่แถวๆนี้ละ เออ แถวๆนี้ละ นี่ รอลุ้นกันเนาะครับว่ามันสิถืออีหยังครับ มันมีหลายแนวอยู่อยู่นี่ อาจจะถือขาวๆอวบๆก็ได้ <laughs>
ที่มา ขนาด
เอาแม่ยางขันยางของจ้องของจ้องมาน้ำเฮาน่ะ <laughs> ติดตามนะครับติดตามกันยาวๆคลิปนี้ นั่นดีแล้วครับพี่น้อง <laughs>
กีตา
มันสิดีดตากันจังน้อยอยู่ดิ
หอยมันย่างอยู่บ่วะ
แมนนั่นละแมนเบิดแล้วนั่น
เฮ็ดอีหยัง
นักนก
อันนั้นเนี่ยนะ
เสาถอนบ่นั่นเสาเป็นตะถอนบ่
คืออยู่แต่ว่ามัน
นี่แหละครับวิธีดักเหี่ยวนะครับเนาะ
มันนี่เสามันบ่ตรงบ่ได้อันนั้น ยังบ่ได้ตำแหน่งเสา
นี่แหละครับเฮ็ดแบบนี้แหละครับ นี่นี่ ขั้นมันครับขั้นมันของจ้องอยู่ นี่ดึงลงมานี่แหละครับ
แหวนกแหวนก
อ่า นี่ครับเอามาเกี่ยวไว้แบบนี้ ปั๊บเข้าไป มืออื่น เสี้ยนว่า บ่รอดหรอกว่าท่านว่า จักสียังรอดหรือบ่รอดนะครับมืออื่นรอลุ้นกันนะครับ ติดตามกันยาวๆครับ
มื้ออื่นค่อยลุ้นกันใหม่
อ่ามืออื่นเดี๋ยวสิพามายามครับมืออื่น อัปเดตอีกทีหนึ่ง นั่นดีอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> ติดนิ้วเลยครับพี่น้องวันนี้ <laughs> อ่า
เอาครับ
ติดตามครับติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อกันผู้ใดอยากรู้ว่าสิติดอีหยังมื้ออื่น เดี๋ยวสิมา อัปเดตให้เบิ่งครับ มื้ออื่นครับ สวัสดีครับ